น้ำกินตะบังตา
ฮะ
น้ำกิน
เจ้ายังบ่ฮู้ว่าเขาเจาะแม่น้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกต่างหาก
น่ะ
เออ แม่น้ำที่เฮาผ่านเฮานั่งเฮือนเขาเจาะใต้ดินนี่รถอันนี้นะแล่น มุดดินหยังวะมุดน้ำมุดดิน <laughs> น้องมันสงสัย บ่เคยเห็นบ่เคยฮู้
อืม
ไปได้เนาะได้เนาะ
ก็แล้วแล้วส่งก็
บ่เปียกมันบ่ได้เปียกน้ำเปียกหยังเขาเจาะอีกสัก
ทำ
พามานั่งมุดดินบัดนี้ เอ็ม อาร์ ที อันเนาะบ่ต่างรถเอาอาเซียนลูกกระแตกอันนะเยอะ ตำปาดวัน <laughs> วันนี้เนาะตำปาด งงงงว่ามันคือเป็นดำๆนั่นแหละปกติมันสิใส่ ทางนี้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  ปกติหันฮะ สมาต่าง มันอันนั้นผู้ผู้ขึ้นมาได้เรียน อันนี้มันเป็นเรียนของ เอ็ม อาร์ ที ถ้านั่งตัวว่าเป็นบัสเห็นเป็น บี ที เอส อันนี้มันมุดใต้ดินไง มันอยู่พื้นดิน มันก็เละแตกต่อ <laughs> เออ
นะ
หากนอกอาสาระตะบุว่ายังไงอาเซียระก็แตกมา
มันไม่ อยาก
เออแกอาเซียระนอพันเอามาเยอะนอตา
มันก็รีบเลย
สองคนตกใจว่ามันคืออีหยังดำๆ พิมพ์ก็อยู่ที่สถานีบางยี่ขันเนาะพี่น้องพาน้องสะใภ้กับอ่าน้องชายไปส่ง เพิ่นสงสัยว่ามันอีหยังคือดำๆมันบ่แม่นบัสที่ว่าเราเคยนั่งบ่อันนั้นมันเป็น เอ็ม อาร์ ที เอ๊ะอันนั้นมันเป็น อันนี้มันมาอันนั้นมัน เป็น บี ที เอส น้องกงมาพี่พี่ยื่น ตะโม อันน่ะเรียนเนาะกะ
ตอนนั้นฟังรัสเซีย
ฮะ
ตอนนั้นฟังรัสเซียแรก
ไม่ตะปังเสียระก็แตก <laughs> ถ้าฟังว่ามันสิลงดินตอนใดมันนะ
สถานีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station Sirindhorn. Train doors.
ถ้าเบิ่งรถไฟฟ้าลงดิน เราก็ลงที่สถานีจตุจักรเนาะแล้วก็ขึ้น บี ที เอส ไป คูคตสิเมื่อบ้านเพิ่น
Train and platform.
อ้ายบ่เว้า แม่ บ่ปากบ่ติงเนาะผู้โดยสาร
ส่งเราเรียนต่อ
บางพลัดบางโพ บางอ้อ
Train doors open on the left.
บางโพ ฝุ่นอัน รัฐสภาใหม่ รัฐสภางามงามกลางคืนนะอืม
อืม
เจ้าพระยา
เด้อให้ยอให้ฮะ
อืม
เอาเดี๋ยวน้ำ
นำเจ้าพระยา ข้ามน้ำน่ะ บางโพ ได้อีสัง ได้ขนมจากตลาดสายใต้ใหม่ อ้าวหอยอยู่ไสหอยแมลงภู่สามถุง ดินแล้วได้ล่ะนี่อืมลงดินแล้วบ่เห็นหยังแล้วบัดนี้ บางซื่อ
อ๋อ
อะไรไม่เพิ่มนั่งเจมแน่สถานีต่อไปบางซื่อ
สถานีต่อไปสถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน และรถไฟรฟท Can connect to the Rail Line, Light
เด้หมดแล้ว
and S R
น้องสะใภ้ว่ามันออกแล้วเพิ่นเห็นอยู่คิดว่ามันยังอยู่ในดิน <laughs> เนี่ยรู้ว่าเพิ่นว่ามันยังอยู่ในดิน อ่ะ ออก ออกจากรถไฟฟ้าแล้วพี่น้องสลับบันไดเลื่อนนะมันไงลุงว่าให้อัดนะพัน
ฮะ
ลุงก็แตกนั่นนะ
อ่า
เออ ในดินเลยเนี่ยนี่นี่มาทางนี้ ไฟฟ้า
เออมันก็แต่
เอามามา
สบาย เนี่ยลืมค่ะ
ลูกก็แตก
ลากมาไม่นะ
<laughs> เป็นตามกันอยู่บ้านเฮามีบ่แนวนี้ <laughs>
หนาวละ
มันเจ็บรู้หนูเจาะนะ โอ้ยอย่าหรอบ่หรอ ปกติว่าลุงก็แตกยอมดอ อันเฮดีฮะ อันดี บี ที เอส ใส่เตะพระอันไง อันนี้พิมพ์กำลังบอกบอกน้องว่ารถ เอ็ม อาร์ ที เห็นหมดดิน บัตร บี ที เอส อะอยู่เทิงฝาพุ่น พุ่นไปทางนั้น
อันไปปักเลย
ยังมีเจาะอ๋อมันมีเจาะรถมาเจาะมันไป
เขาจอดเขาก็จอดทุกป้ายทุกสถานีแหล้วน้องว่าไปจอดอยู่ไส
แล้ว
<laughs> นี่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 ไปทางนี้จะไปทางไหน ออกหยอดเหรียญเด้อ หยอดลงอันหัว เออ
ไหม
<laughs> เพราะว่าได้มันได้เรือนศิลาเพิ่นขึ้น อยู่สถานีจตุจักร ไป บี ที เอส นั่นน่ะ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  เออ
น้ำมันเจาะแต่
ฮะ
ว่ามันตีรถ ไม่เจาะลงแตกเนาะ
เออ
ไม่เจาะก็แตกกันเนาะ
เออนั่นเจาะกันแตก
ว่ามันมันตุ่มกระ
ตุ๊ก็เนาะอยู่เลย
ว่ามันเจาะ
มาระ อันเพิ่นว่าเขาคือ ใหญ่แท้ๆเขาเจาะคือใหญ่แท้ๆเจ้ายังบ่ฮู้ว่าเขาเจาะแม่น้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกต่างหาก
น่ะ
เออ แม่น้ำที่เฮาผ่านเฮานั่งเรือเขาเจาะใต้ดินนี่รถอันนี้นะแล่น มุดดินหยังวะมุดน้ำมุดดิน <laughs> น้องมันสงสัย บ่เคยเห็นบ่เคยรู้
โอ้
ไปได้เนาะได้เนาะ
ก็เละเละ
บ่เปียกมันบ่ได้เปียกน้ำเปียกหยังเขาเจาะอีกชั้นหนึ่งพุ่น
ทำ
เพิ่นย้านเปียกน้ำ
พอเอาหนึ่งเจ้าอ่ะก็เลย
<laughs> นี่นี่ซ้ายมือทางออกบันไดเลื่อน มันสิไปเปียกน้ำ บ่เปียกตัวจะบ่เห็นฮอดน้ำจะมุดน้ำมุดดิน เฮาข้ามนี่เฮาก็ข้ามดิน เอ้ยมุดดิน จะบ่เชื่อเอามุดดินนี่เจ้าขึ้นไปเจ้าก็เห็นดินเลยค่ะ ยังงงๆอยู่ <laughs> สองคน งงๆอยู่เพิ่นน่ะ จักเขาเฮ็ดได้แนวใดเพิ่นน่ะ <laughs> ไงให้อัดลุงกระแตกไงเนาะอย่าให้สระกระแตกไงแล้วกระแตก <laughs> น้องมันตกใจ <laughs> สองคนนี้ตกใจว่ะฮะ มันเป็นไปได้นั่นไง <laughs> อ้าว คิดว่าพุ่น มันอยู่ในหัน นอนนอนนอนมา
จะรู้
เออลอกหันละ บ่ลอกจะได้เขาเจาะเออให้อัดลุงให้ลุงลุงกระแตกอย่างก่อน อยู่นี่
มาสั่นมาสั่นละต่อ
โอ้ยกวนสองสั่นตัวอยู่ลือ บ่ลอกจังได้เขาเจาะแม่น้ำเจ้าพระยาหั่น แม่น้ำเจ้าพระยาตัวเฮานั่งเหือหั่นข้างในหั่นรถไฟฟ้าแล่นน่ะ เก่งไง ไม่เฮ้อตักเลยเก่งมาไทยเก่งหรือ ไทยเก่งอีนี่หั่น <laughs> ขึ้นมอสิทธิ์กลับบ้านบัดนี้ พาไปนั่งแล้วเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นงงอยู่ว่ามันอยู่ในดินใดแนวใด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะขอจบเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปสิพาน้องขึ้นไป บี ที เอส บ๊ายบายค่ะขอบใจหลายๆยังสงสัยอยู่สองคนนี่ฮะ เอออย่าครับอย่าอย่ารู้ รู้ฮัด ขอบคุณค่ะ
ห้าแยกลาดพร้าวประตูรถจะเปิดด้านขวา
ตอนนี้ พนังมี ตอนนี้พนัง บี ที เอส
Doors will open on the right hand side of the train.
ลอยฟ้า มุดดินแล้วก็ลอยฟ้า บี ที เอส.